น้ำสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
สายลึกนะป๋องมันก็เห็น
อ๋อรู้แล้ว ไม่ใช่อะไรโดนโดนโดน
อะไรวะ
เนี่ยว่าได้มุกไอ้ยี่หัวเรือนได้ลงผียกโชว์ผมไหม
นะก่อน
โอ้ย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 
โดนครับ
โอ้ย ว่าแล้วนี่
ใหญ่ๆเพียงเนี้ย
นี่นะป๋องนี่นี่นะป๋องนี่
โดนโดน
เอาข้องหลังนะป๋อง อะไรวะ
เฮ้ยใช่ใช่หนังโค้งนะ
เออ อย่าดำมันวะ
โอ้ย
อุ้ย ผมเจอแล้ว
โดนพี่ตีดะ
ตัวนี้ถ้าตะพงกองตัวนี้เจ็บอยู่ว่าเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบลง
นี่สมาครับ
แต่มันแล้ว
นะผมเจอเสื้อให้ผมเลย
ไอ้นี่
ตัวแรก
เหมือน ที่มันไม่โค้งออกผมกลับมา นายยุ่เหลาไอ้เรากองอินนี่ อันนี้ นายยุ่เหลาวะ
อย่างเงี้ยอาจารย์เดี๋ยวขึ้นนั่นแหละ
อะไร
ผมเกี่ยวฮอกไม่เลยเขาผมรอบเร็วถึงว่านครับ
เรือมันอยู่ลึกวะ
ผมอัดเกี่ยว
อาจารย์ เรือมึกมันลงลึก
ไม่รู้
นะ โอ้โห นอนตรงนี้มาเหมือนสึนามิโอ
ยกมือลงพีแล้วไหม
เอาก็ลงผี
โอ้ยปากใส่ กระบอกลงเนี้ยเลย
ไปเลย
ครับผม
เกี่ยวว่าไม่ต้องกลัวเลยตอน
ไปเดี๋ยวนี้ทำให้เราใจ
เฮ้ย
เอา
มึกกระติด
เหมือนจะเป็นหมึกนะ แล้วมันก็เป็นหมึก
แสดงว่าที่ผมขึ้นไม่สองไม่ตก
ไม่นะผมพูดเองเลย ไม่สังเกตดูหมึกตัวผู้ตัวเมีย ตัวมัวตัวผู้เนี่ยจะเป็นลายขวางยาวๆแบบนี้และตัวจะยาวกว่า แต่ตัวเมียนี่จะเป็นลายจุดๆๆและตัวจะอ้วนสั้นป้อมกว่า
อืม
นี่คือสังเกตแบบง่ายๆครับแต่ว่าถ้าถามว่าตัวไหนมีหนวดนี่ไม่ใช่นะพวกนี้มีหนวดทั้งหมด
ตัวเมียตัวผู้ <laughs> นี่คือสังเกตง่ายๆนะครับ
ครับ
ตัวผู้ตัวเมีย
มันปูมัน
ได้ยังมันมุกปูมาหากันเลย
ครับมึกปู
เอา จะให้แล้วดูแล้ว
อู้
เลยดิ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 มากูมาไหม
นี่ถ้ามันเนี้ยไม่รอด ถ้าปอกเอาหัวมันเนี้ยไม่รอด
ไม่มี
เลยกูเลยกูเอาเลยกูก่อน
ไม่มีครับ นั่นติดนิดเดียวติดนวลสันแล้ว
รู้มาติดที่แน่น
โอ้โห ไม่ได้เลยวันนี้ ต้องไปซื้อแล้วปะทูนี่อยู่ไหนนี่
ไอ้ร้านนี้ก็ยัง ร้านตะวันพันตรงไหนที่ผมไปแต่ว่าปั่นข้าวตัวข้าวไปเซเว่นผมไปร้านเบ็ด
ไอ้น้อง
ไปเรื่องแต่ว่า
ลูกบาทนั้น
ทวีพันหกร้อย
ครับ
ข้าวทีเดียวแล้วก็ไม่ไปเลยไม่เอาเลย
แต่ว่าไอ้นั่นนะมันเป็นไอ้นู้นนะไม่ใช่ตัว300 บาทนี้นะ ตัวน้ำ300เลย
ไอ้นี่อย่ามา
อันครับอย่ามากันไหนนู่นเป็นที่ดีอ่ะ
มา
อย่างไรแบบนี้
ตัวนี้ 290นี่ไม่ถึง
เดี๋ยว
วันนี้ก้าวเท้าไหนก็ออก
เพราะว่าเมียอะไรมาช้าเมียผมม่วงไปแล้ว
เอา
แต่ผมนั่นเนี้ย
เนี่ยไม่ได้มึกไม่จับ
เดี๋ยวเย็นนี่อ่อนตัวหัวอ่อนตรงนี้วะ ลอยก้อนตรงนี้ยกตัวหัวไปตรงนี้เว้ย
นางปั่นลูกกัวเย็บไปเรื่อย
นี่ยกตัวหัวไปตรงนี้อาจารย์เนี่ย ลูกผีกระโตกนั้นเนี่ยบอกว่าจะไม่ก้มนะนี่ยกตรงนี้
อ่าแปะเข้าไป
ถ้าช้าแบบนั้นมันโดนอยู่แล้ว
สงสัยต้องขอวิชานะผมแล้วผมลงไม่ถึงพื้นเนี่ย
ไม่พอดีเมื่อเช้าไปเจอทีมงานนะจอไหม แล้วผมว่าผมขออะไรนะ
ไปตัวที่
ขอตะกัวหน่อยมีปากกีบ้างไหม เก็บว่าโอ้มีพอดีเลย ได้ตรงนี้เลย
เช้าอีก
ไอ้ที่ไม่ที่ยืนเลย วิไปโดนนะ
อะไร ไม่เอาไม่เอา โอ้มึกดอง
มันกังกอกตำรวจตกใจ
กางกอกหลุมเพลง ไม่กางกอกไก่เสื้อของหลุมเพลงนี้
เอานะป๋อง
นี่ นีออนนีออน เนี่ยจะว่านีออนนี่ แต่หินอยู่ข้างล่าง ไม่เคยโดนสักทีกระดองนี่
กระดองอยู่บ้านอยู่หน้าดิ
หน้าดินเนี่ย
ครับ
ไม่หินก็ดินสองอย่าง
ใช่กระดองนี่
ไม่เห็นก็มันก็มันกระดอง
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย เฮ้ย หมึกหรือหิน
ถ้ากระดองนะป๋องต้องไปฝึกวิชาที่แพปลา
แพปลา
ถ้าผ่านตรงนั้นได้นี่พลาดเลยใช่ไหมลุงนิ่ม <laughs> ตื่นนะ
ผมเอาไม่ได้ที่ตัวเงินต้องไฟป่านะผม ปั๊มกับตายวันนั้นคืนนั้นอะไรดูดใช่ไหม
นั่นแหละ
นี่อะไรดูดนะป๋อง
ว่าแล้วนี่นะผมมันไปกินสีเขียวนะผมเลยนะ ของเราไม่เร้าใจนะผม
อะไรดูดนะ
ว่าแล้วนี่เมื่อกี้
ดูด
นี่ด้วยตัวขาวเนาะ
อืม มีนะผมนี่มีจับตื้นๆนี่นี่โยใกล้โผล่อยู่นี่
อุ้ ย
เรียบร้อยแล้วผมไม่ใจทิปรัน
ไม่เราก็ไม่เทียบกันแล้ว โอเค
ฉันตะโคงหนึ่งทีที่ลูกขวด15 บาทเอา6 บาท งงเลยผมบอกที่รันน้ำท่ามเม็ดนะผมโอ้ยมันมีตัวได้ไงวะ ผมว่ารู้นะ
บอมันมีของหินด้วย
มายกลมนี่นะวะ มาอยู่โจ้ตกทางหลัง
ตกหมึกเนี่ยพี่
มึกมันไปก่อยส้นนะกว่าน้ำเต่าเลยถ้าว่านั้นนะ
ครับท่านตัวนั้นน้ำนะ
มัน
ยิงน้ำลึกมันยิงมาทางเวง
ทีไรอะนะเดินไปเลยดอกบ้ามันน้ำหัวเขานี่ตีคอมาปุ๊บตัว
นะป๋องมันเอาแต่นีออนนั่นนะป๋อง
ช่วยเลย
จ้า
มันเอาแต่นีออนนะป๋อง นี่รีบซ้ำรีบซ้ำรีบซ้ำรีบตรงนี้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  นี
รอมุกช่วย่เพนะ
มันเอาแต่นีออนนะป๋อง
น้ำไผ่
น้ำเช้านีออนครับน้ำเช้า
หมายมากแต่หมายผมแตก
นีออนน้ำเช้าสวยๆเลย
เอาเลยจังหวะนี้ไม่ว่านแล้วดึงอย่างเดียว
อุ้ย
แต่ป๋องไม่ต้องรีบก็ได้
โอ้โหมาดู โอ้ มาหมดทั้งโอ้ตัวนั้น
มา มาบินมาเลยมัน
แก เลือกขาดเลยมามึก
มาบินมาเลย
ไป
โอ้จังหวะน้ำเดือดเร็วเร็วเร็ว
จับผมจับ
ผมอิ่มแล้ว
น้องเกิดได้จริงไหมเนี่ยที่นี่มันแจ้งเกินเนี่ย
ทีนี้ผีนึง <laughs> ใช่ผีนึงแบบนี้ตั้งใจพิษ
เราฟังไม่รู้
หลอกเราเป็นชัด
ไม่หมึกนี่มันอยู่น้ำตื้นจริงมันอยู่หน้าดินมันไม่เสียปิดไม่ได้
เมื่อกลางล่วงไง ลงอยู่ใต้ต้นม่วง
มันไปอยู่หน้าดิน
ตัวว่าน้ำอันนี้ รุนมักว่าน้ำมันเขียวแล้วนะน้ำนะ
กับน้ำได้แรงล่ะน้ำนั้นนะ
นี่
ๆตี
อะไรอย่างนี้2 เดือนโอ้ยอาจี 06อีกแล้ว
จุกลู
ถูกใจวัยรุ่น
โดนมันนี่แล้วไม่ค่อยกลัว
ไป
โดนโดนโดน
หมึกตาบอดหมึกตาบอด
โอ้ยไอ้ชาหูไอ้วันไหลอยู่ไอ้ชาหู
โดน
หมึกตาบอดหมึกตาบอด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวันไหลอยู่โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยแช่จนกินด้วย
โอ้ย
หนูนะ
โอ้ยใหญ่ละวัน
โอ้ย
ออกมาเลยโอ้ยยาทีดี้ทีดี
โอ ยเอารูปนี้ต้องวิดีโอรูปนะบอง
โอ้ทีดี
ไม่นะรูปนี้ต้องวิดีโอ
ทีดีทีดีทีดี
ทีดี
N7 N7
นี่ครับ N7 นะครับ ไซส์เติบ
เอาลาวทำนะปองลาวขนาด
แต่ว่าน้ำแบบนี้นะเราห้าไว้เยี่ยมนู้นนี่ไหนเอาไว้นี่สีนิ่งๆหมดแล้วนะ
ครับ ช่วยนะผมว่านะสำหรับผมนะ
เวลาลงเพลง
วางตัวนี้นะบอกครับวะ
สบะสบะนะครับ
สบะอีกแล้วครับสวยอีกแล้วครับ
ไซส์สวยนะครับสบะ
ชอบต้อง15เรา มาเดียวห้า
เราก็ยังตัวเดียว
เรื่องไม่ได้จริง
บอกแล้วหมึกจับได้ไม่ต้องกลัวนี่กัน
ลาดเลยแต่เนี้ยตอนแกก็ไม่ได้จับไม่ได้จับหลายคันแค่ไอ้
มันผมบอกนานแล้ว
<laughs> เอาละครับ ซิกรี 3D
ยิ่งจับหลายคัน ก็จะเจาะแต่แล้ว
โอ้บริไซนะ
กระดงเอาไม่ใช่
ไหนเอา
จะปล่อยมันนะจังหวะปล่อยมันนะมันจะหลุดนะผม
นั่นแหละจะหลุดจังหวะนั้นแหละยกมาก่อน
บอกให้ ใช่
ให้มันหล่นบนเรือ
จังหวะเราปล่อยมันนะมันจะหลุดเหมือนกันก็ตายเดียวนะ
พอสายมันหย่อนปุ๊บมันจะเอ้ยเอ้ย
ซิกรี 3D ครับ
เพราะโยมันไม่มีเงี้ยงนะเจไหม
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เด็กเว้นเด็กเว้น
กี่ ตัวนะน้ำ
เด็กเว้นเด็กเว้นมีตัว
สวยๆครับ 3D
อัดเลยครับตอนนั้น
นั่นผีไอ้เว้นยื่นเมื่อกี้นะนั่น นี่เราว่าตก
โอ้
อุ้ย
ตามผมอยู่
ไอ้นี่อุ้ย
โอ้นั่น
นะผมต้องใช้มูลค่านะผมนะทำที่ จอยครับ
<laughs> กดเลย
ครับผม โอ้ยน้ำ
เอ้ยยุบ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 
ระวังระวังระวังคันครับ สวยนะครับ อยู่ตรงนี้อย่าให้เผลอนะครับ
โอ้เผือจะรักเลยใช่ไหม
จะรักเลยครับ
ทำตกไว้ท้องเรือนะ
บ้าบอกนะบอกทีหัวเรือตรงที่ฝั่ง
สี่ร้อยใช่เอ้ยมีคนงานแล้วนี่มีพูดมาทำการแล้ว
นี่ใช่เขาให้ลูกปีกาโตกันเลย
400ใคร
ช่วย อย่าไปนี่ไปนู่นเลย
มั่วเลยพี่บุ๊ท
โอ้ย โอ้ยอาจารย์โอ้ย
อุ้ยใช่นะใช่นะ
ไปนู่นแล้ว
ใช่นะ
หนึ่งคลิปหนึ่งคลิป
ฮะ พี่ก็โดนเหรอ
โดนดิ
โอ้ละ
ไม่โดนได้ไงอ่ะ
เราไปคว้างตรงนู้นโอ้คว้างนู้นร้อยเลยโอ้กินคู่กันเลยว่ากินคู่กันเลย
นี่เอา
โดนคู่ครับโดนคู่เลยทั้ง RG06 ทั้งของนับของ M7 ไหม
N7 ครับ
เรียบร้อยรอบเร็วหน้าตายแล้วท้าเปลี่ยนเรือ
สวยเลยนะผม
ไม่น้ำมันไม่พอแล้วคำนวณมาเท่านี้
N7 ครับ N7
ไปทิ้งมันโน้นเลย20 ลิตรแล้ว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะก็นำไว้ด้วยนะของเลยอ่ะ
กินได้อยู่ของใต้น้ำยางแล้ว
นี่ไปนี่แต่ที นี่ก็นับของกันนี่
ผมได้ผมไม่ภูมิใจ
โอ้
ผมหุ่นใจเลย
ย
ได้รู้ว่าลอยยังไง
3D ครับ
ทั้งกันได้รู้
โอ้ขอบคุณครับ อืม
โอ้ย นี่ ช่วย นี่น้ำบุยบุยนู่น
โอ้ย บัลคักเลยอะ
เอาพอได้มึง เต็มเลยวะ
นี่มาทางนี้มาใช่อาจารย์ทางผมนะ
ไม่ผลเล่นะเดี๋ยว ก็ตุ้งไฟเต็มเลยนะ
เออ
ทำไมมันไปทางนู้นหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวทางนี้ผมมาเห็นเยอะ
เรือมัน มาทางนี้เองนะผม
มันหมุนอีกแล้วเลยนะผม
น้ำมันดันอยู่นี่นะผมไม่ได้ไป
เห็นไหมนะผมต้องใช้คันสีดำ
หมานจริงก็ติดตามดิ
โอ้ยนะป๋องไม่หันยกเลยอยู่วันนี้ โอ้ยนี่นะป๋อง โอ้ยชิคารี่โอ้โห
มันอยู่กับตีเลี่ยมเลี่ยมน้ำมันตีน้ำแล้วกับน้ำวนเนี่ยมันอยู่แต่เลี่ยมมันเลย
คนหลงดอกคนหลงดอก กัดแล้วกัดแล้ว
นี่ผมเทน้ำแล้วก่อน
ผมเทเดียวอาจารย์นะครับ โอ้โหวันนี้ป่าโบ๊ะนี่
ยังไม่เคยใช้พอใช้แล้วยังสายย้อนเดี๋ยวมันก็หลุดเลย
มาแล้วมาแล้ว
นี่นะป๋อง
ไม่ดูอะไรพี่
ปลาใส่กันแบบนั้น
อืม
ว่าแล้ว
เก๋าจริงๆ
ว่าแล้วเห็นไหม กันแบบนั้น
ตายเลย
เก๋าจริงๆ
ตายเลยเบาะนี่
ผมว่าแล้วนะผมเห็นไหม เห็นสายแบบนั้น เห็นกันแบบนั้น
ทีนี้ปลากระจอบ
สีนี้ปลาก็ชอบ ปล่อยครับ
ว่าแล้วกัน นั่นดีเจอตัวมาเจอตัวเนี่ย อ๋อเห็นแล้ว นี่นะบองของจริงนี่นะบอง นี่นะบองนี่ของจริงนี่
โคกที่แดงเดือนแล้ววันนี้ขอนำนี่นึง
ตัวแต่ตัว ไซส์แบบตัวเปิดนั่นเลย
น้ำมันนี้ผมว่าตรงไหนนั่นน่ะน้ำนะของมึงนะ
ไปวัยรุ่นโอ้ยว่าแล้วนะมันดีกว่านี้ ไปกินอาจีทุนหกอีกแล้วนะป๋อง
ใจวัยรุ่น
น้ำหนาว
ใจวัยรุ่น
หมึกนี่ตัวนะป๋องนะ
ใช่ตัวเริ่ม
รอกใหม่เข้าหมานเว้ย
งานตรงงานตรงใต้ตรง
โอ้ยนะป๋อง
ตัวเริ่มตุ้มเลย
รอกใหม่เขาร้อยแล้ว โอ้
ใจวัยรุ่น
พี่ช้าๆหน่อยดิพี่
ช้าๆช้าๆเอาคลิปหน่อย YP 13ตัวเนี้ย กระป๋องตัวนี้ YP 13
YB 13
นี่วันนี้นะ
ลูกบ่าวรู้ตกมึกเลยตกได้ยังไงว่าจะ
ไม่คือเดียว เดี๋ยวเลย เดี๋ยวน้ำปังกว่านี้นะ ไม่นานผมไม่ผมอยู่นี่เลย ไม่นี่มุกเด็กนี่
นับของมาได้แล้วนี่จบไปเลย
โอ้ยหลุด
เอา
หลุดทีนี้อยู่แล้วเต็มเลย
นับของมาได้เลย
โอ้ยวันนี้กดหนักแล้ว
มันนานเที่ยวกันนะมันจับทีแรกปึ๊ดถึงพอมาที่ท้องให้แน่นเลย
นู่นเอาถ่ายรูป
มันทีแรกกันตึ๊ด ถึงพอผมลอยรอแป๊บเดียวนี่
บางทีทางที่รัวมันจะไม่กินแล้วมัน ไม่ซ้ำแล้ว
ออกมาเลย YP13 ครับ
สวยเลยครับ
ไม่ดอกกล้ามตัวเราจะล็อกนะผมเลยเรา ดอกกล้ามตัวเราต้องวนไม่เรากับเรา
จริงๆผมเจอจบแล้วขัดไปมันนวลเกินนะนะ
นะผม นู่นเห็น
คันนี้นวลว่า
นวลว่า
คันนี้นวลว่าเหรอนวลเควันแล้ว
อาจารย์มันคือตัวอะไรมันคือตัวอะไรที่ต้องใครมาไม่รู้นี่
ของผม
อ๋อที่ไปขังคกป๊อไปผม
เฮ้ยพี่ได้สองตัวแล้วอ่ะ
ลูกกลางคกล้านจับตาแบงข้อเลย
ไหนพี่
ทุกที่วันนี้ได้หมด
โอ้คังโกกคังโกก
เฮ้ยมีคังคกมันของเล็ก
เออของเล็กอ่ะ เอาเลยขนาดนี้
เคยโดนยังอ่ะหมึกกระดองอ่ะ
ไม่เคยพี่
ต้องพารู้มาแล้วต้องพาไปเลย
โอ้ติดของผมพัน
เอาน้ำก็โดน
เอ้าเดี๋ยวก่อน เนี่ยพูดเมื่อกี้เลย
ปล่อยได้เลย
นั่นแหละพอแล้วผมพูดไปจะดูความมันจะไม่มี มันจับมันติดถ่ายเขาเลย
เหลือที่หลังนะผมหาย มัน
พอแล้ว
มัน แปด ตัวนี้ลงได้ตัวนี้ลงได้
ได้นี่
ตัวนี้ลงได้
โอ้ย หาเรื่องเลอะนี่
ครับผม
พอแล้ว
โควต้าอย่างเลยอีกโซ่นะโควต้าตรงนี้โซ่เทป
วันนี้โดน วันนี้โดนจริง มีลำซ้ำรวยอีก ก็รวยกันน้ำอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรียนอย่างเรียนตรงสามปีครึ่งนะ
ของน้ำโดนกันละหมื่นไปวิ่งไป
เมียด่าแล้วทีนี้
ถ่ายหมึกรวมมาก่อนนะ เลอะเทอะหมด
เอาสปอนเซอร์
เต็มไหมเต็มผมว่าฟ้านี่
ร้อน
โดนนะ ขี้ดวงมักไว้อาจารย์นะ
มึกอ้อมนี่กับมึกดองละบามั้ย
ใส่จะช่วยไปเดี๋ยวนะ ใส่ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดไป
ใส่จุกๆเลยวันนี้
อะไรวะบ้าไหมมึกหอมจากกับมึกดอง
โยเบาด้วยเลยวะ ไหนนี่ยัดที่ไม่มีขาแล้วนี่
วายใจคว้างในนั้นวายใจคว้างแล้ว
ในย่างมันก้อนหมูมัน
วายเดินเล่นในนั้น
ไปหาเยื่อ
หล่นเก็บ
อันนี้สาบานได้ <laughs> โอ้ยตัว
เดี๋ยวผมถ่ายภาพนิ่งไปด้วยเลยนะ
ครับ
โอ้ยหล่นแล้ว พอถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ค่อยส่งมาเดี๋ยวผมค่อย save
โอ้โห
บอลละกักละกักละโก
ครับว่า
2 3 4 5
มันนั่งไงนะไม่ได้อัดวิดีโอเดี๋ยว
8 9 10 11 12 13 5 6 7 8 9 20 21 23 24 25 26 9 30 31 2 3 3 3 4 3 5 3 6
กระดองกี่ตัวพ่อ
กำลังสอง
ตัวแล้วก็ลูกฝึกของน้าป๋องอีกตัวนึง
ไอ้หยา
เอานึกว่าของน้าป๋อง30 กว่าตัว
ต้องขอบคุณไต่ตีนะครับ
แล้วผมไม่รู้ที่ขาดไปเยอะ
จะเรียกมาแล้ว
ขอบคุณนะนานามากนะครับวันนี้ครับสุดยอดเลยน้องนิ่มด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเค ผลงาน รวมๆไปเลย
นับของส่งคลิปอย่างนี้ไปผมกันนะคลิปที่เกี่ยวแบบน้ำเจ shekary อาจารย์นักของผม